สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการทฤษฎีแบบเป็ดๆวันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปละเอียดนะครับเรื่องที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสงสัยแล้วก็ยังสับสนกันอยู่นั่นก็คือเรื่องของพหุภพแล้วก็ไทม์ไลน์ครับเรื่องนี้เนี่ยจริงๆผมก็เคยทำไว้ในคลิปแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของไทม์ไลน์ในเรื่องของโลกิ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้เอามันมารวมกันเพราะว่ามันจะเกิดความสับสนครับคืออย่างนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนว่า เหตุผลหนึ่งที่ผมยังคงไม่ทำเรื่องนี้แล้วก็เพิ่งออกมาทำเนี่ยก็เพราะว่าตามที่ผมเคยอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับว่า เอกภพที่เขาใช้ในหนังเนี่ยมันคือเอกภพของ Everledge ซึ่งมันเป็นเอกภพที่เกี่ยวกับเรื่องของควอนตัมแล้วก็ฟังก์ชันคลื่น แล้วก็ไอเรื่องของควอนตัมเนี่ยผมก็ได้อธิบายไว้ในเรื่องของไทม์ไลน์อะไรแล้วว่า ในโลกของควอนตัมหรือวัตถุขนาดเล็กเนี่ยมันจะมีไทม์ไลน์ที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่สามารถทำให้เราย้อนเวลาได้กับบางส่วนที่เราไม่สามารถย้อนกลับไปได้ทีนี้คำถามก็คือว่าอ้าวแล้วในส่วนที่เราย้อนกลับไปได้เนี่ยว่าไทม์ไลน์ที่มันไม่เราไม่สามารถย้อนกลับไปได้เนี่ยพวกนั้นมันก็เป็นเวลาที่อนุภาคหนึ่งตัวเนี่ยทำงานต่างๆกันใช่ไหมครับผมจะอธิบายให้คุณเห็นภาพก็คือว่า ในความสงสัยของผมก็คือสมมุติว่าคุณมีประวัติศาสตร์หลายประวัติศาสตร์เวลาถ้าใครงงเนี่ย แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปโลกิอีกรอบนะครับที่ผมอธิบายเรื่องประวัติศาสตร์ของควอนตัมเอาไว้ทีนี้นะประวัติศาสตร์หนึ่งของคุณก็คือโอเคคุณสมมติคุณแข่งวิ่งอะประวัติศาสตร์หนึ่งก็คือคุณไม่ได้ไปแข่งคุณตื่นสายอีกประวัติศาสตร์หนึ่งก็คือคุณได้เหรียญทอง จริงอยู่ที่มันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เวลาเรามีเวลา2แบบแล้วใช่ไหมทีเนี้ยคำถามก็คือว่าอ้าวเวลา2แบบนี้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นทั้งคู่อย่างนี้แปลว่ามันจะกลายเป็น2จักรวาลหรือเปล่า นี่คือคำถามของผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตาม sense เลยเนี่ยมันก็ควรจะเป็น2จักรวาลแต่ทีนี้คำถามก็คือว่า แล้วอย่างเงี้ยมาเวลอ่ะเขา ทำยังไงใช้ทฤษฎีอะไรคือต้องบอกก่อนนะครับว่ามาเวลที่ทำออกมาเป็นหนังเนี่ยผมไปนั่งอ่านทฤษฎีของเขาแล้วเขาแทบจะเอาทฤษฎีวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้จริงๆเลยใส่จินตนาการหรืออะไรที่มันมั่วๆอะไรเข้าไปน้อยมากคือทฤษฎีเขาแทบจะไม่มั่วเลยนะครับเขามีเลคเชอร์เขามีนักวิจัยทำให้รู้เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ผมจะเอาทฤษฎีของเขามาเล่าได้เนี่ยผมไม่สามารถจะ make มันขึ้นมาได้นึกออกไหมผมจะต้องให้เกียรติกับงานวิจัยเขานิดนึงผมต้องไปหา research lecture มาอะไรเงี้ย โอเคทีเนี้ย ผมก็สงสัยว่าแล้วมาเวลเขา ใช้ทฤษฎีอะไรในการ ทำให้ จักรวาลหนึ่งเนี่ยเรียกว่าไงอะจักรวาลหนึ่งในแต่ละไทม์ไลน์อะมันเป็นจักรวาลเดียวกันเพราะว่ากฎมันมีอยู่ว่าInfinity Stone เนี่ยมันไม่สามารถใช้ในจักรวาลอื่นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าไทม์ไลน์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องอยู่ภายในจักรวาลเดียวกัน ทีนี้เมื่อประมาณ ไม่นานมาเนี้ย What If มันก็ออกใช่ไหมทีนี้ผมก็เลยอ๋อได้ข้อสรุปแล้วว่าโอเคแปลว่าสิ่งที่ผมคิดอะมันไม่ผิดเพราะจริงๆอะสิ่งที่ผมคิดก็คือผมไปหาหลายๆที่อ่านมาแล้วเขาก็บอกเหมือนกันหมดว่ามันคือจักรวาลแบบเอเวอเรสต์นะมันคือการย้อนเวลากลับไปแบบนี้แล้วก็ทำให้มันเป็นพหุภพแบบเอเวอเรสต์ แต่ผมยังไม่สามารถหาข้อค้านนี้ได้ไงคือถ้าเกิดมันเป็นพหุภพเชิงควอนตัมและการย้อนเวลาแบบควอนตัมแบบอย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกก็คือว่าการที่ไทม์ไลน์มันต่างกันอะมันจะต้องเกิดขึ้นมาเป็น พหุภพใหม่หรือว่าเอกภพใหม่เกิดขึ้นถูกไหม ทีเนี้ย ด้วยความที่ยังหาข้ออ้างนี้ไม่ได้ครับจนกระทั่งครับวันที่ What If เข้ามาโอ้โห มันทำให้แบบอ๋อโอเคจบแล้วโอเครู้แล้วมาใช้วิธีไหนในการทำให้ไทม์ไลน์นั้นไม่แตกถ้าคุณ What If เนี่ยมันคือสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปเลย เขาบอกว่าไทม์ไลน์เนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเนี่ยทำให้เกิดพหุภพใหม่ขึ้นมาเกิดเอกภพใหม่ขึ้นมาถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยลองย้อนกลับไปในตอนของ ภาค Endgame เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นใน Endgame ก็คือว่าเขาเอามณีกลับไปคืนครับเพราะการที่เขาเอามณีกลับไปคืนเนี่ยมันทำให้ไทม์ไลน์เนี่ยไม่แตกออกการที่ไทม์ไลน์ไม่แตกออกเนี่ยทำให้ไม่เกิดพหุภพขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตอนแรกเนี่ยพอเอามณีมาปุ๊บไทม์ไลน์กำลังจะแยกเป็นเส้น2แต่พอเอามณีคืนไปปุ๊บไทม์ไลน์ก็คือกลับมาในเส้นเดิมก็จะไม่เกิดโลกิอีกคนหนึ่งขึ้นมา ไทม์ไลน์มันก็จะเดินกลับมาเหมือนเดิมว่าโอเคหลังจากเจอ ด็อกเตอร์สเตนด็อกเตอร์สเตนทำอะไรต่อหรือว่าหลังจาก เหตุการณ์ต่างๆที่เหล่าเวนเจอร์ไปขโมยมณีพอเอามณีกลับไปคืนทั้งหมดมันก็จะเดินทางเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาเหมือนหนังที่เราดูทุกอย่างจะเป็นไทม์ไลน์เส้นเดียวกันหมดครับ ยกเว้นตอนที่โลกิเนี่ยหนีไปได้ ทำให้เกิดเป็นไทม์ไลน์ของหนังเรื่องโลกิขึ้นมา ไอ้ไทม์ไลน์นั่นแหละมันคืออีกเอกภพหนึ่ง ทีนี้ผมมาอธิบายเรื่องหลักการของพหุภพให้คุณฟังก่อนครับคือพหุภพเนี่ยจริงๆมันมีหลายทฤษฎีมากนะครับในการใช้อธิบายโอเคเราจะมาดูกันว่าหลักๆแล้วอ่ะเขาใช้อะไรในการทำให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นมาในแต่ละเอกภพคือแต่ละเอกภพเนี่ยทุกอย่างมันเกิดจากอะตอมเล็กๆถูกไหมครับอะตอมก็คือ สิ่งที่เล็กลงไปจนไม่สามารถแบ่งได้แล้วอันนี้คือนิยามของมันเมื่อก่อนแต่จริงๆมันก็ยังแบ่งได้อีกเป็นในอะตอมเนี่ยมันก็จะมีอิเล็กตรอนมีควาร์กมี หลักๆเลยเอาสามส่วนหลักนะมันก็จะมีอิเล็กตรอน นิวตรอนแล้วก็โปรตอน ซึ่งนิวตรอนกับโปรตอนเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางของอะตอมครับอะตอมจะเป็นหน้าตากลมๆแบบนี้ ซึ่งไอ้ตรงกลางนั้นน่ะจริงๆเราก็ค้นพบแล้วว่ามันยังมีส่วนย่อยที่เล็กลงไปกว่านั้นพวกควาร์กหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ทีนี้ไอ้การที่อะตอมมันมารวมกันเยอะๆหลายๆล้านหลายๆล้านล้านอะตอมเนี่ยมันก็ทำให้เกิดมาเป็นอวัยวะทำให้เกิดมาเป็นร่างกายเราขึ้นมาเพราะฉะนั้นครับ ในแต่ละจักรวาลเนี่ยการจัดเรียงแบบนี้มันไม่ได้ถูก fix ไว้ถูกไหมถ้าเกิดคุณไม่ได้เชื่อว่าจักรวาลเนี่ยมันเกิดจากพระเจ้าถ้าพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าอาจจะเสกให้โอเคหน้าตาเหมือนกันหน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดจากการจัดเรียงตัวเนี่ยมันไม่มีอะไรบอกว่าในธรรมชาติเนี่ยอะตอมจะต้องจัดเรียงตัวเหมือนกันเสมอไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเอกภพอื่นเนี่ยเมื่อมันกลายเป็นพหุภพแล้วเนี่ยการจัดเรียงตัวของอะตอมในเอกภพอื่นหรือว่าการจัดเรียงตัวของอนุภาคมูลฐานขนาดเล็กๆของเอกภพอื่นเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดโลกิที่หน้าตาแบบอื่นขึ้นมาแต่ก็นี่แหละโลกิของเอกภพนี้ โลกิก็เลยเกิดขึ้นมาหลายๆหน้าตาแล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นหลายๆพลังทั้งหมดเกิดจากการจัดเรียงตัวของอะตอมครับทีนี้ผมอธิบายเรื่องของพหุภพให้คุณฟังแล้ว เรามาดูกันว่าในแต่ละ ในพหุภพเนี่ยก็คือส่วนรวมของแต่ละเอกภพถูกไหม ทีนี้ในแต่ละเอกภพเนี่ยมันก็มี ไทม์ไลน์ของมันอยู่ไทม์ไลน์ก็คือถ้าเราพูดเชิงวิทยาศาสตร์มันคือประวัติศาสตร์เวลาของแต่ละจักรวาล คือว่า ในจักรวาลหนึ่งจักรวาลน่ะ มันจะมีคุณแค่คนเดียวถูกไหมครับ การมีคุณแค่คนเดียวเนี่ยการเดินเนี่ยคุณก็จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าโอเคคุณเดิน พอคุณเดินแล้วคุณสะดุดเนี่ยหน้าประวัติศาสตร์ของจักรวาลนั้นนะก็จะบันทึกไว้ว่าคุณเดินแล้วคุณสะดุด หนึ่งจักรวาลเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ของคุณขึ้นหนึ่งครั้งเท่านั้นแต่ว่าในพหุภพผมบอกแล้วมันเกิดจากการจัดเรียงตัวนับไม่ถ้วน แล้วพหุภพเนี่ยมันก็เกิดจากเอกภพจำนวน infinity จำนวนอนันต์จำนวนที่มันไม่จำกัดนะครับเพราะมันเกิดได้เรื่อยๆนึกออกไหม มันมีเกิดจักรวาลใหม่ขึ้นมาหนึ่งมันก็ต้องเกิดจักรวาลที่2ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่อะตอมเนี่ยมันจะเรียงตัวออกมาเป็นคุณที่หน้าตาเหมือนเดิมเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อะตอมเรียงตัวให้เกิดเป็นคุณอีกคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเกิดประวัติศาสตร์ใหม่สมมุติคุณในจักรวาลที่1คุณเดินถูกไหมในขณะที่ณเวลาเดียวกันของจักรวาลอื่นคุณคนเดียวกันเลยนะหน้าตาเหมือนกันแต่เป็นคนละคนผมพูดใหม่หน้าตาเหมือนกันเลยแต่เป็นคนละคนแต่ชื่อเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย กำลังขี่มอไซค์นั่นก็จะเป็นจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์ของมันในอีกส่วนหนึ่งครับ ผมจะอธิบายให้คุณฟังเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่าคุณอย่าลืมว่ามันคุณในจักรวาลนี้กับคุณในอีก จักรวาลหนึ่งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันแค่ชื่อเรียกเหมือนกันหรือว่าแบบหน้าตาคุณอาจจะถูกจัดเรียงเหมือนกันแต่ว่าภาวะจิตใจหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแยกจากกันนะครับคุณสองคนถ้าคนหนึ่งตายคนหนึ่งก็จะไม่ตายเพราะว่าหนังสมัยก่อนเกี่ยวกับเรื่องพหุภพเนี่ยก็จะบอกคุณว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณคนหนึ่งในอีกจักรวาลหนึ่งคุณอีกจักรวาลหนึ่งก็จะต้องได้รับผลกระทบซึ่งในความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับโอเคทีนี้ผมจะเล่าถึงเรื่องไทม์ไลน์คุณจะเห็นแล้วนะครับว่าใน What If เนี่ยเขาก็บอกไว้ในหนังเหมือนกันว่า การที่ อีกไทม์ไลน์หนึ่งเนี่ยในจักรวาลเดียวกันนะคุณแยกก่อนนะอันเนี้ยคือในจักรวาลเดียวกันเลยถ้าสมมุติว่า ในจักรวาลเดียวกันอ่ะคุณไปทำสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในโลกของความเป็นจริงเช่นสมมุติว่า โดยปกติเนี่ย วินาทีนี้คุณกำลังเดินอยู่แต่ว่า คุณดันไปสร้างประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ถ้าคุณงงเรื่องของประวัติศาสตร์ในจักรวาลเดียวกัน ผมให้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกนะครับมันก็คือในหนึ่งจักรวาลเนี่ยการทำงานของอนุภาคขนาดเล็กๆเนี่ย ตอนนี้คุณขนาดใหญ่คุณจะมีประวัติศาสตร์เดียวอยู่ละแต่ในขนาดเล็กๆเนี่ยสมมุติคุณมีขนาดเท่าอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนของตัวคุณเนี่ยมันไม่ได้อยู่ณที่ใดที่หนึ่งเสมอไปนะครับมันจะมีประวัติศาสตร์ที่อิเล็กตรอนของคุณเนี่ยไปข้างหน้าประวัติศาสตร์ที่อิเล็กตรอนของคุณเนี่ยวนอยู่กับที่ ซึ่งเป็น time loop แล้วประวัติศาสตร์ที่อิเล็กตรอนของคุณอาจจะวิ่งขึ้นบนวิ่งลงล่างหรือว่าไปข้างหลัง เห็นไหมครับเพราะเป็นในสเกลขนาดเล็กเนี่ยมันทำให้ในหนึ่งจักรวาลเนี่ยไม่ได้มีแค่ประวัติศาสตร์เดียวของตัวคนคนหนึ่ง ถ้าเป็น ในหนึ่งจักรวาลในระดับของอิเล็กตรอนนะครับมันจะเกิดประวัติศาสตร์เป็น พันล้านรูปแบบเป็นอนันต์รูปแบบไม่ใช่พันล้านมันเยอะกว่าพันล้านด้วยมันเป็น infinity รูปแบบเราเรียกเรื่องอย่างเงี้ยว่าประวัติศาสตร์ของเฟย์แมน ซึ่ง ถ้าเกิดคุณทำให้ตัวเองขนาดเล็กลงเนี่ยแล้วคุณไปอยู่ในระดับนั้นเนี่ยแปลว่าทีนี้ไทม์ไลน์ของคุณก็จะมีมหาศาลและในหนึ่งจักรวาลคุณคนเดิมนะครับในจักรวาลเดิมเลยถ้าคุณตัวเท่าเดิมเนี่ยคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนไทม์ไลน์ได้ไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนอดีตหรือเปลี่ยนอนาคตได้แต่คุณให้ทำให้ตัวเองตัวเล็กลงเนี่ยคุณจะสามารถเข้าไปอยู่ในไทม์ไลน์ที่ มันสามารถย้อนได้ มันสามารถย้อนเวลาได้ ทีเนี้ยการที่คุณย้อนเวลากลับไปแล้วคุณไปทำเรื่องที่มันไม่เหมือนเดิมเกิดขึ้นในแต่ละไทม์ไลน์เช่น คุณจริงๆคุณไม่จำเป็นจะต้องย้อนกลับไปด้วยซ้ำอะคือบางไทม์ไลน์การทางคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้เช่น ในกรณีในหนังใช่ไหมครับก็คือ กัปตันโดนยิงเป็กกี้ฉี่แทนนั่นแหละเป็กกี้คนนั้นกับกัปตันอเมริกาอีกคนหนึ่งอะมันคือคนในเอกภพเดียวกันเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันเป๊ะมันคือการจัดเรียงมาเหมือนกันนิสัยเหมือนกันมันคือคนคนเดียวกันนะครับแต่ว่าในจักรวาลหนึ่งอะเส้นไทม์ไลน์ที่มันควรจะเป็นเส้นเดียวอะมันเกิดการแบ่งของเส้นไทม์ไลน์ขึ้นอีกอันเนี้ยมันก็เป็นพหุภพย่อยๆในหนึ่งเอกภพเหมือนกันคุณนึกออกไหม ภาพรวมของมันก็คือไอ้ไทม์ไลน์ที่แตกออกเนี่ยมันก็ทำให้เกิด พหุภพย่อยๆของเอกภพแล้วมันก็จะแตกไปอย่างเงี้ยคุณลองคิดสภาพมันเหมือนกิ่งไม้ครับกิ่งนึงแยกออกมาแล้วมันก็ถูกแยกออกมาเป็น2กิ่ง2กิ่งแยกไปแยกออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น นอกจากพหุภพที่จะเกิดคุณที่หน้าตาต่างกันแล้วเนี่ยมันยังเกิดจากตัวคุณที่หน้าตาเหมือนกันแต่กระทำต่างกันในแต่ละช่วงเวลาด้วย โอเคผมว่าเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างจะยากเพราะฉะนั้น เราจะมาสรุป wrap up กันอีกรอบนะครับก็คือว่าเรื่องของพหุภพเนี่ยจริงๆมันเกิดได้แบบแรกเลยนะแบบที่มันเกิดทั่วไปเลยก็คือ จักรวาลเนี่ยขยายตัวใหญ่ออกไปเรื่อยๆใหญ่ออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดเรียงของอนุภาคเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆในจักรวาลอื่น อันนี้ในรูปแบบของการขยายตัวนะครับถ้าในระดับของควอนตัมหรือว่าในระดับรูปแบบอื่นๆอย่างที่ผมบอกมันมีหลายทฤษฎีมันก็จะต่างกันไปแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกๆเอกภพต่างกันก็คือการจัดเรียงตัวของอนุภาคอันนี้เหมือนกันหมดทุกทฤษฎี การจัดเรียงตัวของ อะตอมเนี่ยในเอกภพอื่นมันจัดเรียงต่างกันนะไม่เกิดเอกภพหลายๆเอกภพขึ้นมารวมเป็นพหุภพอันนี้คือแบบแรกมันทำให้เกิดคุณที่หน้าตาต่างกันขึ้นมา ต่อมาในแต่ละเอกภพเนี่ยพอเกิดคุณหน้าตาแบบนึงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็มีไทม์ไลน์ในระดับเล็กๆในระดับควอนตัมด้วยซึ่งไอ้ไทม์ไลน์พวกเนี้ย ถ้าเกิดแต่ไทม์ไลน์มันมีการกระทำที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็จะถูกแยกออกไปเป็นจักรวาลอื่นๆด้วย โอเคอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของพหุภพแล้วก็ไทม์ไลน์ที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับแล้วผมมองว่าหลังจากคุณฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณน่าจะเข้าใจเรื่องนี้คุณอาจจะไม่ต้องเอามันไปใช้ใน comic ก็ได้เอาจริงๆการดูหนังหรือการ์ตูนเนี่ยสำหรับผมไหมบางเรื่องเนี่ยผมว่าคุณอาจจะอยากเอาทฤษฎีมาปนถ้าคุณเป็นคนแบบผมแต่ว่าบางเรื่องผมก็ปล่อยตัว chill อะดูสบายๆดูสนุกๆก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณสับสนแล้วคุณอยากรู้เพิ่มเติมคุณก็นะครับหลักการมันก็ประมาณนี้ถ้าคุณสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ โอเคครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย คุณน่าจะได้เห็นแล้วว่าทำนองเสียงของผมเปลี่ยนไป และไม่ใช่แค่นั้นครับ คุณจะได้เห็นว่าผมใช้ฉากหลังซ้ำไปซ้ำมาซึ่งเหมือนวิดีโอคลิปเดิมที่ก๊อปมาจาก YouTube No Copyright ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ คลิปที่คุณได้เห็นนะตอนนี้ผมตัดทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วมันก็ตัดได้ครึ่งคลิปแล้วผมก็ไม่รู้จะตัดยังไงต่อเพราะผมไม่มีเวลาทำต่อ แน่นอนครับสิ่งที่ผมจะบอกกับคุณก็คือว่าหลังจากนี้เนี่ยการที่ทฤษฎีแบบเป็ดๆมันหายไปสักพักหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าผมลืมทำทฤษฎีหรือขี้เกียจทำทฤษฎีนะครับคือผมหาข้อมูลแล้วก็ทำทฤษฎีพูดทิ้งไว้หลายทฤษฎีมากครับแต่ว่าผมไม่มีเวลาตัดต่อจริงๆครับเนื่องจากการเรียนอันหนักหน่วงที่เนื้อหาอันหนักหน่วงที่ผมเรียนไม่รู้เรื่องเลยนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าหลังจากสัปดาห์นี้ผมอาจจะเอาทฤษฎีแบบเป็ดๆโผล่มาบ้างแบบนานๆทีแล้วก็เอามารวมกับพูดแบบวิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็รบกวน อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามกันต่อไปนะครับแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งช่องเราเติบโตขึ้นแล้วผมมีงบประมาณมากพอที่จะจ้างคนตัดต่อหรือว่ามีเวลามากพอจริงๆเนี่ยในการตัดต่อผมสัญญาว่าผมจะทำให้สุดความสามารถแล้วก็จะตัดต่องานดีๆออกมาให้พวกคุณได้ดูอีกครั้งถึงก่อนหน้านี้มันจะไม่ดีเท่าไหร่ก็เถอะแต่นั่นแหละนะพยายามแล้วช่วยติดตามกันต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ